ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นอเมริกาค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหุ้น FICO นะคะ FICO หรือ Fair Isaac Corporation หลายๆ คนอาจจะคุ้นชื่อเขาจาก FICO Scores นะคะ ก็คือคะแนนเครดิตที่พวกสถาบันการเงินเขาใช้กันเยอะๆ เลยเวลาจะอนุมัติสินเชื่ออะไรพวกนี้ ซึ่งแน่นอนอันนี้เป็นรายได้หลักเลย แต่ว่าเออจริง ๆ แล้ว FICO เขาก็มีธุรกิจอื่นด้วยนะคะ พวก software solution ต่างๆ ให้องค์กรอะไรแบบนี้ แล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็มีความเคลื่อนไหวที่เอ่อน่าสนใจมากราคาค่อนข้างผันผวนเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้น แล้วภาพรวมธุรกิจเขาเป็นยังไงกันแน่
ครับ ถ้าพูดถึงแก่นธุรกิจจริง ๆ เนี่ยต้องยอมรับเลยว่า FICO Scores นี่คือหัวใจหลักของเขาเลยครับ มันเหมือนเป็นเอ่อมาตรฐานกลางของอุตสาหกรรมสินเชื่อไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ให้กู้นักลงทุนก็ต้องอ้างอิงตัวนี้ รายได้จากส่วนนี้ก็เกินครึ่งของทั้งหมดไปแล้วนะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่าคือกำไรจากส่วน Scores เนี่ยน่าจะคิดเป็นสักเอ่อประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรทั้งบริษัทเลย
โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ เยอะมาก
ใช่ครับ กำไรดีมากจริง ๆ จุดแข็งสำคัญของเขาเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่า Wide Moat หรือความได้เปรียบทางการแข่งขันที่มันยั่งยืนมากๆอะนะครับ หลักๆก็มาจาก สอง เรื่อง หนึ่ง คือต้นทุนการเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่น หรือ switching cost เนี่ยมันสูงมากในระบบการเงิน สถาบันการเงินเขาผูกกับระบบ FICO ไปเยอะแล้ว แล้วก็ สอง คือผลกระทบแบบเครือข่ายหรือ network effects คือยิ่งมีคนใช้เยอะระบบมันก็ยิ่งแข็งแกร่ง มีค่ามากขึ้นทำให้คู่แข่งรายใหม่ๆเนี่ยแบบว่าเจาะเข้ามาได้ยากมาก แถมเขายังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพวกบริษัทข้อมูลเครดิตใหญ่อย่าง Experian หรือ Equifax ซึ่งพวกนี้ก็มักจะเป็นช่องทางให้ลูกค้าเข้าถึง FICO Scores อีกที มันก็win-win กันไปครับ
ฟังดูแข็งแกร่งมากเลยนะคะ แต่ว่าเอ่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ราคาหุ้นกลับร่วงแรงมากเกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ในแค่ สอง วันเอง เห็นว่ามันเกิดจากความเห็นของผู้บริหาร เอฟ เอช เอฟ เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานกำกับดูแลด้านการเคหะของสหรัฐ เขาออกมาพูดทำนองว่าอยากให้ FICO เนี่ยลดราคาค่าบริการลงหน่อยให้มันเข้าถึงง่ายขึ้น สิ่งที่น่าสนใจคือตลาดดูจะตีความเรื่องนี้รุนแรงมากเลยค่ะ มันสะท้อนความกังวลลึกๆ หรือเปล่าคะว่าแบบโมเดลธุรกิจที่เขาตั้งราคาสูงๆเนี่ยอาจจะไม่ยั่งยืน ถ้าหน่วยงานกำกับเข้ามาแทรกแซงบ่อย
อืม เป็นประเด็นที่น่าคิดมากครับ การที่ตลาดตอบสนองรุนแรงขนาดนั้น ก็แสดงให้เห็นว่านักลงทุนเนี่ยค่อนข้างอ่อนไหวกับความเสี่ยงด้านกฎระเบียบจริง ๆ แม้ว่าเอาจริง ๆ นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีความเห็นทำนองนี้ออกมาจากฝั่งผู้คุมกฎหรือนักการเมือง แล้วทาง FICO เองเขาก็ออกมาแสดงความมั่นใจนะครับว่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ ซึ่งก็อาจจะมาจาก การที่เขามีผลิตภัณฑ์หลายอย่าง หรือมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในอุตสาหกรรมอยู่แล้ว แต่แน่นอนครับมันก็คือความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้จริง ๆ
แล้วในแง่กลยุทธ์ล่ะคะ ทาง FICO เขามีวิธีรับมือกับความท้าทายพวกนี้ยังไงบ้าง มีการขยายไปทำอย่างอื่นนอกเหนือจากเรื่อง Scores บ้างไหมคะ
มีครับ กลยุทธ์ของ FICO เนี่ยภาพรวมค่อนข้างระมัดระวังนะครับ แต่เขาก็มีการขยายตัวอยู่เรื่อยๆ ทั้งในแนวตั้ง คือเพิ่มบริการให้ลูกค้ากลุ่มเดิม อย่างพวกบริการสำหรับผู้ปล่อยสินเชื่อบ้าน หรือ mortgage origination อันนี้ก็เป็นรายได้สำคัญส่วนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีแนวนอน คือขยายไปธุรกิจอื่น มีการพัฒนาพวก solution software ต่างๆ มีการนำ เอ ไอ ไปใช้ในธุรกิจประกันด้วยนะครับ อันนี้ร่วมมือกับบริษัท Dacadoo หรืออย่างการขยายบริการดิจิตอลในญี่ปุ่น ก็ไปร่วมมือกับฟูจิตสุด้วย คือในส่วนซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะมีกลยุทธ์ที่เรียกว่า land and expand นะครับ คือเริ่มจากการขายบริการพื้นฐาน หรือดีลเล็ก ๆ ให้ลูกค้าก่อน พอเข้าไปได้แล้วก็ค่อยๆ เสนอบริการอื่นๆ เพิ่มเติม ขยายขนาดของดีลให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ เข้าใจค่ะ และผลประกอบการล่าสุดล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ว่าไหมคะ
ผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ก็ถือว่าออกมาแข็งแกร่งนะครับ รายได้โต สิบหกเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อน กำไรก็โตประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลย
โห ก็โตเยอะนะคะ
ใช่ครับ ถือว่าดีเลย แต่ก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นแบบว่าเซอร์ไพรส์ตลาดจนทำให้บริษัทต้องรีบปรับเพิ่มคาดการณ์หรือ guidance ทันที ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนความระมัดระวังตามสไตล์ของเขาอะนะครับ คือเขาค่อนข้าง conservative นิดนึง
แต่ถึงจะดูระมัดระวัง ถ้าย้อนดูราคาหุ้นยาวๆ อย่าง ห้า ปีที่ผ่านมานี่คือโตไปมากกว่า สี่ เท่าเลยนะคะ ทั้งๆที่ พี อี ratio หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรต่อหุ้นเนี่ย ก็ดูสูงมาตลอด แบบนี้การที่เขาซื้อหุ้นคืน หรือ buybacks ที่ทำอยู่เรื่อยๆ เนี่ย มันช่วยพยุงราคาหรือว่าเป็นแค่การคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นตามแผนปกติคะ
อ๋อ เรื่องการซื้อหุ้นคืนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแผนบริหารจัดการเงินทุนของบริษัทเขาอยู่แล้วครับ ก็เป็นการส่งสัญญาณความเชื่อมั่นของฝ่ายบริหาร แล้วก็เป็นการคืนมูลค่าให้กับผู้ถือหุ้นทางหนึ่ง ไม่น่าจะใช่การทำเพื่อตอบสนองต่อราคาหุ้นที่ตกในระยะสั้นโดยเฉพาะนะครับ ส่วนเรื่อง พี อี ที่สูงก็อย่างที่บอกครับ มันสะท้อนความคาดหวังของตลาดต่อการเติบโต และความสามารถในการทำกำไรในอนาคตของเขา ซึ่งก็มาจากความแข็งแกร่งของธุรกิจหรือ moat ที่เราคุยกันไปนั่นแหละครับ
สรุปแล้วถ้ามองไปข้างหน้า ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาดูก็คือเรื่องกฎระเบียบกับเรื่องการแข่งขันในอนาคต ใช่ไหมคะ แม้ว่าตอนนี้คู่แข่งอาจจะยังไม่น่ากลัวมากนัก
ต้องเลยครับ ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบหรือ regulation risk เนี่ย เป็นเรื่องที่ชัดเจนที่สุดจากเหตุการณ์ล่าสุดของ เอฟ เอช เอฟ เอ ถึงแม้บริษัทจะดูมั่นใจ แต่ก็เป็นปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้จริง ๆ ส่วนเรื่องการแข่งขัน ถึงแม้ moat เขาจะแข็งแกร่งมากทำให้ความเสี่ยงตรงนี้ยังดูต่ำในปัจจุบัน แต่ในระยะยาวก็ประมาทไม่ได้หรอกครับ โลกเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงเร็วเสมอ ใครจะรู้อาจจะมีคู่แข่งใหม่ๆ เกิดขึ้นมาก็ได้
ค่ะ โดยรวมแล้ว FICO ก็ยังเป็นบริษัทที่มีจุดแข็งที่ชัดเจนมากๆนะคะ ทั้งการเป็นผู้นำตลาด มีความได้เปรียบที่ลอกเลียนแบบได้ยาก แล้วก็มีกลยุทธ์การเติบโตที่ถึงจะระมัดระวัง แต่ก็ดูมั่นคงดี
ใช่ครับ พื้นฐานธุรกิจเขายังคงแข็งแกร่งมาก ๆ ครับ แม้ว่าจะมีความผันผวนจากปัจจัยภายนอก อย่างเรื่องกฎระเบียบเข้ามาทดสอบอยู่เป็นระยะระยะ การที่ราคาหุ้นปรับฐานลงมาแรง ๆ แบบนี้สำหรับนักลงทุนที่มองภาพยาว ๆ จริง ๆ นะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่น่าพิจารณาได้เหมือนกัน
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในโลกที่ทั้งข้อมูล กฎระเบียบ แล้วก็เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากแบบนี้ FICO จะรักษาสมดุลยังไงระหว่างการใช้พลังในการตั้งราคาที่ตัวเองมีอยู่ เพื่อสร้างการเติบโตต่อไป กับการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานกำกับดูแลต่างๆ แล้วก็การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีหรือคู่แข่งใหม่ๆในระยะยาว จุดนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามกันต่อไปจริงๆอะค่ะ